ความเชื่อส่วนบุคคลครับพญาเล็บครุฑใช้สำหรับเกี่ยวเงินเกี่ยวทอง แล้วโชคลาภในเรื่องของการค้าขายครับ มาที่นี่สมควรซื้อกลับไปบ้านหรือไม่ครับ
เข้าป่าเข้าดงไม่งั้นก็ลอง search ดูใน Google นะคะเพราะตอนนี้เขากำลังนิยมอยู่ มันอยู่ในป่าลึก มีที่นี่ที่เดียวจ้า จ้ะพี่ทุกคนที่เขารู้ว่าเขาจะต้องเขาก็จะซื้อเลย ไม่ต้องไอ้นี่มากส่วนมากบางคนไม่รู้ก็จะต้องอธิบายนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าหนูจะหายากมากเลย จะไม่มีเลย
อันนี้เหรอ
อะไรนะนี่ ใช่แล้ว ถ้าเอาไปอย่างเงี้ยสามสิบถ้าสองอย่างเงี้ยห้าสิบบาทจ้า
อะไรอ่ะ
ถ้าในลาซาด้าอันละห้าสิบใช่ เนี่ยพี่นั่นแหละ
นุยเอานุยเอานุยกี่บ้า
ใช่พืชมงคลค่ะหาที่ไหนไม่ได้มีที่นี่ที่เดียวนะคะรับประกันไม่บอกพญาเล็บครุฑหรือเรียกอย่างหนึ่งคือว่าเกี่ยวเงินเกี่ยวทองค่ะ ไม่งั้นพี่ลอง search ดูในโทรศัพท์อะนะคะ บางคนเขาก็ search ดูบางคนเขารู้เขาก็มาซื้อเลยทีสิบคู่ยี่สิบคู่
โทษมัน
พี่ระวังเขาเกี่ยวนะคะ มันจะมี
เอา
มันจะมีตัวผู้ตัวเมีย
เด้อ มาไหวกี่บ้า
พี่ก็แบ่งกันคนละยี่สิบห้าบาทไงหรือพี่ว่าเอาเนี่ยแหละแล้วแต่เนี่ยค่ะเนี่ยหนูเลือกให้แล้วตัวผู้ตัวเมียนะคะ
ฮะ เขาเรียกเกี่ยวซับ
โอ้มีตัวผู้ตัวเมียด้วย
ใช่แล้วค่ะ ตัวพี่ตัวผู้ตัวเมียจ้ะถ้าในลาซาด้าขายอันละห้าสิบบาทนะคะ นี่หนูจะเลือกไว้ให้เลย ถ้าพี่จะเลือกเองก็ได้ค่ะ ตัวผู้สีดำตัวเมียสีขาวจ้า แต่ระวังเขาเกี่ยวหน่อยนะคะ
มีพิษไหม
ไม่มี มันเป็นพืช มันเป็นพืชนะพี่ ก็คล้ายๆเหรียญครุฑเราอะคือว่าพืชมงคลแบบวัตถุมงคลเราเงี้ยค่ะพี่ เพราะตอนนี้กำลังดังไงเนี่ย
ไม้มงคล
พูดไงใช่แล้วใช่แล้วพี่ลอง search ดูใน Google อะเพราะหนูก็อธิบายไม่ค่อยเนี่ย
แล้วเอาไปไว้ไงอ่ะ
ก็ใส่ในกระเป๋าตังค์ไว้ไปเลี่ยมไว้ห้อยคอได้ค่ะพี่ ไปไปไว้บนหิ้งก็ได้ไว้ในที่สูงๆใช่แล้วใช่แล้วค่ะ
นี่นี่นี่ตัวผู้ตัวเมียไหม เมียสองอันนี้
ใช่แล้วอ่ะพี่เอานี้ใช่ไหม อ่ะแล้วพี่ก็ประกอบ เดี๋ยวพี่ก็ลอง search ดูแล้วถ้ามาเที่ยวงวดหน้าก็มาซื้อได้เพราะมีที่ร้านหนูร้านเดียวค่ะ เพราะไม่มีเพราะหนูไปหาได้
เอาหนึ่งตัว
เป็นคู่ค่ะพี่นั่นไง
นั่นแหละไม้มงคล
เนี่ยเนี่ยพี่เอานี้ก็ได้หรือพี่จะให้หนูเลือกให้ใหม่